สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยเช่นเคยค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าวันนี้มาพบกันเป็นคลิปแรกนะคะท่านผู้ชมจ๋า อ่าวันนี้เพิ่งไปทำธุระเสร็จเพิ่งมานะคะท่านผู้ชมจ๋าก่อนอื่นก่อนที่เขาไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทางทีมงานนั่นนะเด้อจ้าท่านผู้ชมจ๋าวันนี้เรามาดูนะคะงวดเมื่อกี้นี่เจบุญเขียนไว้แล้วเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแต่พอเอามาลงแม่ค่ะท่านผู้ชมเป็นไห้เป็นหึ่งค่ะบอ แต่งวดนี้ก็ให้มาแล้วนะคะงวดนี้ก็ให้มาแล้วก็เลยจะเอามานำเสนอคุณพ่อคุณแม่สันดีว่าเออมันเข้าอยู่นะเขาให้เข้ามาแล้วสี่งวดติดนะคะก็คืองวดเมื่อกี้นี่เป็นงวดที่สี่นั่นแหละก็เลยอยากเอามาบอกคุณพ่อคุณแม่ฟังเนาะค่ะเข้ามาหลายงวดมากๆเลยท่านผู้ชมล่องบนตัวเลขในเด้อค่ะ อ่านั่นแหละเป็นยังไงกันบ้างเมื่อวานเมื่อก่อน ถือหวยรวยเบอร์กันบ่แม่ เจ๊ใหญ่เขาบอกมาแล้วเขาบอกว่าวันนี้เขาจะปล่อยเร็วกว่าเดิมนะคะ ให้แค่ หกหางเท่านั้นนะคะส่วนอ่า หกหางคนก่อนขางว่าน่าจะเป็นทั้งบนทั้งล่างนะคะงวดนี้เมื่อคืนเจ๊บุญเสี่ยงเลข ฝันดีดีท่านผู้ชมฝันว่าถือคักถือแน่ว่าสันเด้อลองเบิงนะจ๊ะลองเบิงนะจ๊ะนะจ๊ะ อ่าเดี๋ยววันนี้เรามีตัวเลขให้นะคะชุดสามตัวนะคะเขามีสามหางนะคะแล้วก็ ชุด อ่า สองตัวมีห้าหางแค่นั้นเองนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ชอบก็จัดตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะนั่นแหละก็เลยอยากเอามานำเสนอของเขานะให้ถูกมาแล้วสามงวดติดเออสี่งวดติดติดเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นเลขนี้ เลขยัง จะบอกวางไหนล่ะฮะ เลขของอ่าคุณพี่แอดเนตพารวยนะคะอ่า เอฟ ซี ส่งมานะคะบอกว่าเอาไปบอกให้แน่เลขเพิ่นเขามาตลอดดีแอดประสั้นอ่าก็เลยอยากเอามานำเสนอนะคะอ่านั่นแหละของพี่เออ่าพี่เนตเดี๋ยวเจบุญจะขอเขียนใส่สมุดให้ดูนะคะนี่ค่ะมันส่งมาแบบนี้งวดเมื่อกี้นี่กับเขาอยู่ค่ะเขาที่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะแล้ววันนี้เรามาลุ้นกันต่อนะจ๊ะเดี๋ยวขอเขียนใส่สมุดให้เลย ท่านผู้ชมมาตามเลขมีที่มา อัน ของหูค้างให้แน่ด้วยแอดประสันเดี๋ยววันนี้ลงให้เลยค่ะวันนี้นะคะเลขมีที่มาเอาไม่ใช่เลขลึกลับหกหางแตกเนาะค่ะนั่นแหละเดี๋ยววันนี้ลงให้ด้วยนะจ๊ะแต่วันนี้เอาของพี่พี่เนตรไปก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวขอจดก่อนนะคะ ลองพิจารณาเบิ่งคุณพ่อคุณแม่ หนูก็เห็นบานๆตามาตลอดมาหลายงวดตลอดหนูก็ลองเบิ่งอ้าวก็เข้าตลอดแท้เลขเพิ่นนี่สันดี ลองไปเสี่ยงฝันเบิ่งฝันดีก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดนำแน่ แล้วก็มื้อนี้มีเลขอีกอันนึงเนาะค่ะที่ใจบุญให้เบิ้งเมืองในเก้าศูนย์ห้านะคะเข้าเต็มเต็มวันนี้ก็มาแล้วนะ อ่ามาแล้วอีกตัวหนึ่งงวดนี้เขาให้มาสามตัวอย่าลืมตัดเล่นที่งวดเมื่อกี้ที่เขาให้ ให้อ่าห้าศูนย์เก้านะท่านผู้ชมลองเบิ้งลองไปเบิ้งคลิปน้องใจบุญเบิ้งที่หลังเด้อมันมีอยู่มันเป็นเลขไปตรงกันกับของ อ่าเพื่อนพอดีเนาะแล้วก็วันนี้เลขวิ่งล่างอย่างเดียวออไม่ประสงค์ออกนามก็มาแล้วแต่ว่าจับคู่ไม่เข้านะคะผู้ใดมักสายวิ่งสายแรงสายเมื่อยเอาใจสายวิ่งสายเหนื่อยงวดเมื่อกี้เขาฟันที่เก้าล่างเม็ดเดียวก็เข้าที่เก้าศูนย์นะคะโอเค อืม อ่าเตรียมสมุดปากกานะคะจดก่อนนะคะค่อยแคปเนาะอ่าสำหรับของพี่เนตรประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเขาให้มา จดไปพร้อมๆกันนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า <coughs> โอ้ยไอ ตัวที่หนึ่งนะคะสามหางก็มีเก้าหนึ่งเก้านะคะแล้วก็มีศูนย์เก้าเก้า ศูนย์แปดแปดงวดนี้อาจจะเป็นได้ถ้าไม่หามก็เบิ้ลนะคะส่วนสาอาสองตัวมีห้าหางด้วยกันก็คือศูนย์แปด เจ็ดเก้า หนึ่งเก้า เก้าเก้าและศูนย์เจ็ดนะคะนี่ค่ะชอบจัดขัดผ่านนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อ่าเดี๋ยวก็บอกคุณแม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะในส่วนที่ใครอยากได้ตะกรุดหรือว่าหลวงปู่นะคะตอนนี้เหลือไม่เยอะค่ะเหลืออยู่ประมาณยี่สิบชุดสุดท้ายนะคะที่เจที่บางคนถามว่าใจบุญ หนูบูชาอหย่างน้อว่าสั้นคือดวงดีครับแท้ว่าสั้นได้ลูกถึงเลขตลอดใจบุญก็บูชาตะกรุดดูดซับตะกรุดมหาโชคมหาลาภของอาจารย์นะคะแล้วก็หลวงปู่พิบูลนะคะใจบุญจะเอาติดกระเป๋าตังไว้ตลอดนะคะอีหลีท่านผู้ชมอันนี้มันกะสิบอกว่าไดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังตาต่ำของหนูหนูเชื่อนะคะในส่วนของหลวงปู่พิบูลผู้ใดก็สิรู้ประวัติเพิ่นดีเนาะค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกอันทุกอย่างแล้วก็เฮาเอาอ่า <coughs> โอ้ขอโทษขออภัยนะคะแม่ แล้วก็ ตะกรุดอ่าดูดอ่าตะกรุดดูดดูดซับตะกรุดดูดโชคดูดซับนะคะผู้ใดที่บ่ถือเลขนะคะก็ได้บูชาตัวนี้ลองบูชาไปแล้วก็ทุกวันพระให้เอาออกจากกระเป๋าตังมาใส่ขันห้าแล้วบูชาเพิ่นขันห้าคืออะไรบางคนโทรมาถามกันหลายมือนี่บูชากันหลายมากๆคุณผู้ชมรับโทรศัพท์กับบ่ท่านค่ะ อ่า ขันห้าคืออะไรก็มีเทียนถ้าเป็นสีขาวยิ่งดีนะคะบางทีถ้าไม่มีสีขาวเทียนเหลืองน้อยก็ได้นะคะก็คือเทียนห้าคู่ดอกไม้ดอกพุดนะคะดอกเลือดดอกไม้สีขาวนะคะห้าคู่แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายนะคะแล้วก็ ทุกวันพาเนี่ยเอาออกมามาตั้งมาตั้งอ่ามามาบูชาเพิ่นแล้วก็อธิษฐานเอาบอกว่าอาตะกรุดเรียกทรัพย์ดูดโชค อ่ากระทองนะโมสามจบปุ๊บเราตั้งจิตอธิษฐานเอาก่อนที่จะเอาเข้าบ้านอย่าลืมบอกผีบ้านผีเรือนบอกกล่าวเทวดาบอกว่าได้นำวัตถุชิ้นนี้ของอาจารย์มาเนาะค่ะอ่าให้ให้มาอยู่ในบ้านเพราะเขาก็บอกผีบ้านผีเรือนเฮาล่ะท่านผู้ชมจ๋านั่นแหละก่อนที่จะเอาไปก็บอกกล่าวเขาด้วยนะคะผู้ใดที่สนใจก็คือติดต่อมาเลยนะคะเดี๋ยวเจบุญจะขึ้นเบอร์โทรให้นะคะสำหรับตะกรุดหมู่บ้านโชยเบิ่งเราเด้อค่ะมื้อนี้ชุดโชว์เอาไปส่งแล้วค่ะบัดนี้เหลือแต่สีเบิดอาจารย์ว่าเหลือยี่สิบชุดสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะเออในในส่วนครีมก็ยังได้เหมือนเดิมนะคะครีมเดี๋ยวนี้ราคาเต็มแล้วนะคะราคาเต็มแล้วไม่มีโปรโมชั่นแล้วแต่ว่าจะเทคก่อนตอนรับสงกรานต์อีกอยู่บ่รู้ว่าย่ามใดหรืออาจจะเป็นหลังสงกรานต์ก็บ่จักเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้เดือนเมษายนนี่แหละจะบ่รู้ว่ามื้อใดจังซี่แม่จ๋าคุณพ่อคุณแม่จ๋าเอาแคปหน้าจอนะคะอ่าในส่วนตะกรุดจบไปแล้วในส่วนครีมจบไปแล้วเข้าใจกันนะคะ อ่าต่อไปเรามาแคปจอที่เลขพี่เนตรนะคะอ่าแคปเลยค่ะแคปเลยนับหนึ่งถึงสามชอบจัดขัดผ่านนะคะหนึ่งสองสาม capture ค่ะเจบุญขออนุญาตเอาลงนะคะอ่าเป็นอย่างที่บอกคุณแม่นะคะโชคดีสำหรับทุกตัวเลขทุกแนวทางเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่เลขลึกลับหกหางแตกนะคะอ่าคุณพ่อคุณแม่ขอกันขอมาหลายมากๆโทรถามนะคะว่าใดมาไปที่เจบุญสัมภาษณ์ไว้เลขกับบังเอิญเขาหลายสำนักอีหลีค่ะท่านผู้ชมจ๋า เขาหลายอีหลีเขาหลายอีหลีเนี่ยเลขคุณแม่ร้อยเอ็ดก็เข้านะคะสองหนึ่งแปดเดี๋ยวเจบุญเอามานำเสนอให้นะจ๊ะก็เข้าอยู่นะเลขคุณแม่ร้อยเอ็ดนี่นี่ โอเคนั่นแหละ เดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะ ของผู้ใดอีกโอ้ยหลายค่ะเลขวิ่งสิบห้าล้านก็รอนะ เลขวิ่งสิบห้าล้านรอไปก่อนนะใกล้จะมาแล้วแหละใกล้จะมาแล้วแหละ เออเอา ที่นี่นะคะสำหรับคลิปอ่าแล้วก็หลักร้อยโคตรแม่นที่เขาให้แปดงวดนี้เขาให้มาแล้วนะคะรอติดตามกันได้เลยมีทุกสำนักมีทุกตัวเลขแนวทางจะรีบเอามาเว้าเอามาพูดให้คุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะก่อนสงกรานต์เฮาเล่นสงกรานต์เซ็ตวันที่สิบหกมาเฮารับโชครับชัยไปด้วยกันเออบางคนมาถามกันเขามาว่าใจบุญวันที่สิบหกเลขออกอยู่บ่ลูกบ่แม่นอยู่ชดเชยถ้าตามที่หนูเบิ่งเพิ่นว่าออกไหมคะแม่เพิ่นยังไม่ได้แจ้งวางใดนะคะเข้าใจตรงกันเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ใจบุญจะอำลาพาจากนะคะไม่มีอะไรมากมายอ่าหลังจากที่จบคลิปนี้ก็สิขออวยพรอวยใจให้คุณพ่อคุณแม่ถูกหวยรวยเบอร์ประจำงวดวันที่หนึ่งอ่าสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะให้โชคดีให้เฮงเฮงปังปังกันทุกคนที่สำคัญอากาศร้อนมากๆคุณพ่อคุณแม่สิออกไปใส่ก็อย่าลืมอ่า ถ้าครีมหนาๆในเด้ออ่าใจบุญแห้งดำนี่จะโบะครีมเจ้าของบางหนารถค่ะทำเขาจะถามว่าเอ้าหนาตัวน่ะออกแดดตลอดเป็นยังก็บ่ดำเด้อเก็มีครีมหน้าใสใจบุญนะจ๊ะใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นตะกรุดหลวงปู่แล้วก็ครีมโทรกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะหรือว่าพิมพ์ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวน้องใจบุญจะไปโทรกลับหาเองก็ได้นะคะอ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ